อ่าโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
อ่าไหนฮะ
เป็นยังไงบ้างคะน้อง
ะ
คนไหนเอ่ย
น้ำหนึ่งหลังจากหายหน้าหายตามาโผล่ที่งาน
อ๋อ คนนี้เหรอ
ที ยูธรรมศาสตร์ได้ยังไงวันนี้
อันนี้คือเป็นยู ยี่สิบสาม
ก็
อ๋อ ยู สิบเก้า
วันนี้ก็มาเป็น
นะครับอันนี้อธิบายหน่อยว่าอะไรคือยู
หนึ่งในทีมธรรมศาสตร์ค่ะเพราะว่าก็เคยร่วมงานกับทางงานฟุตบอลจุฬา
สิบเก้า เผื่อว่าหลายๆคนที่มาจะไม่เข้าใจ
เยาวชนทีมชาติไทยครับ
ธรรมศาสตร์มาแล้วเมื่อครั้งที่เจ็ดสิบสองค่ะ
อ่า ก็คือเป็นเยาวชนทีมชาติไทยด้วยนะครับอ่ะนี่มีทีมเยาวชนทีมชาติไทยด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วย
อ่าได้ข่าวว่าเราไปเป็นคนไปถือลูกบอล มีโชว์ด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็เมื่อปี สองพัน น่าจะถ้าย้อนไปก็คือน่าจะปี สองพันสิบแปด ก็ได้รับหน้าที่ถือลูกฟุตบอลในงานประเพณีนี้ค่ะแล้วก็เหมือนตอนเย็นก็มีงานโชว์การแสดงของ
โอเคครับและก่อนที่ เราจะจากกันไปนะครับในปีนี้อยากที่จะให้ทีมฟุตบอลครับ
น้ำหนึ่งกับเพื่อนๆในวง
ฝากอะไรถึง
บี เอ็นเค โฟร์ตี้แอท ด้วย
ฝั่งจุฬาหน่อยว่าในปีนี้เขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วก็เราเนี่ย
อ่าแล้วปีนี้เราเป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมงานอีกครั้งของ ทียู
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
จะเตรียมตัวไงบ้างลอง
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับบรรยากาศของงานฟุตบอล
ไหนลองบอกความรู้สึกของตัวเองครับก่อนที่จะไปแข่งขันในปีนี้
จุฬาธรรมศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาสี่
เดี๋ยวให้แบบทีละคนเลย
ปีแล้ว ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าทุกๆครั้งที่เกิดก็จะมี
หรือตัวแทนก็ได้ นะครับ
ก็ของผมนะครับก็
ตำนานมีอะไรให้แบบว่าให้เราได้ติดตามอยู่เสมออะไรเงี้ยคราวนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็รอติดตามค่ะ
มัน มันก็เป็นสิ่งที่ดีใจครับที่เป็นมีงานครั้งนี้ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง
เออปีนี้เรามีแบบอะไร cheer up ให้แบบแฟนๆธรรมศาสตร์ไหมคะ
ถึงจะไม่ใช่เป็นชื่องานประเพณีแต่เป็นชื่องานสานสัมพันธ์มันก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของมันเหมือนเดิม
อุ๊ยไม่มีอะไรค่ะก็ไปให้กำลังใจทีมฟุตบอลของเรากันเยอะๆค่ะ แล้วก็
อืม
เชื่อว่าถ้าเข้าไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
ผมก็ อยากจะบอกจุฬาว่ามันไม่ยากเหมือนเดิมครับ
มีพี่ๆฝากเอ่อให้แบบ
มันไม่ยากที่จะชนะ
มาเชียร์ธรรมศาสตร์ได้ใส่เสื้อ
จะชนะแบบ
ทีมของเรา
ต้องเราต้อง
ทีม
ใช่ไหม
ใส่เสื้อ
ของเราใช่ครับ
อา
ธรรมศาสตร์มาเชีย่ร์ด้วย
เป็นคำเดิมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดให้จัดจับเขาเรียกอะไรจับจองแล้วจัดจำหน่ายแล้วสำหรับเสื้อทีมเชียร์ของธรรมศาสตร์นะคะ
อ่ะ อยากเสริมไหมฮะ
ก็สามารถเข้าไปแบบว่าจับจองกันได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ
แล้วมีแบบสโลแกนให้แบบ
คือถ้าจะชนะทีมเราได้เนี่ยครับ
แฟนๆได้มา cheer up ไหมคะ
คือคุณต้องสู้
อุ้ยสโล
มีสโลแกนให้ไหม
สุดใจและถ้าคิดว่าคุณเก่งพอที่จะชนะ
สโลแกน
แบบว่า cheer up อะไรอย่างเงี้ย
ธรรมศาสตร์ได้ก็ลองดูครับ
อุ้ย
เหมือนอย่างของน้องคอปเปอร์เขายังมีนะ
เออ
อ๋อเหรอคะ
ได้เป็นพระชนะธรรมศาสตร์อ่
ก็ลองดูก็ลองดู
อ๋อ
ใช่ไหมมี
า
ก
กี่มีไหมฮะปีกขวาเราอยากพูดอะไรไหม
็ อุ้ย <laughs> คิดไม่ทัน คิดไม่ทัน เอาเป็นว่าสู้ๆนะคะ
ฝากอะไรเลยฝากอะไรเลยดิ
ทีมธรรมธรรมศาสตร์ของเราจะชนะค่ะในปีนี้
เออเพราะเราจะเป็นคนไปทำประตูถูกต้องไหม
เออเอาโอเคฝากฝากงานธรรมศาสตร์นิดนึงค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องฝากแล้ว จุฬาต้องมาเจอกับเราแล้วอ่ะ
ค่ะก็ฝากงาน
ยังไงดี
ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ
ผมก็รู้สึก
วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ค่ะ
ภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ที่สนามศุภชลาศัยนะคะก็เข้ามา
ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ครับ
ให้กำลังใจทีมนักฟุตบอลแล้วก็เพื่อนๆของเรากันเยอะๆนะคะ
แล้วก็ฝากบอกจุฬาว่าเตรียมตัวมาดีๆนะครับ
เออ
อัปเดตช่วงนี้นิดนึงค่ะทำอะไรอยู่บ้าง
ถนัดซ้ายหรือขวาครับปกติ
ขวาครับ
คะ
อ่าช่วงนี้ค่ะก็
อ๋อถนัดขวาด้วยเพราะฉะนั้นระวังให้ดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะโชว์เตะซ้ายด้วยใช่ไหม
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ ที่ว่าเป็นอิสระ
ใช่ครับพี่
เออเดี๋ยวไปซ้อมมาสองข้างเลย
อย่างอย่างอย่างเป็นอิสระแล้วก็คือ
นะครับอ่ะสุดยอดมากมีใครอยากจะพูดอีกไหมฮะ
หมดสัญญากับทางวงไปแล้วนะคะตอนนี้ก็
จบการศึกษาไป
มีไหมเอ่ย
จบการ
แล้ว
ขอคนสุดท้ายก็ได้ครับคนสุดท้าย
ศึกษาไปแล้วแล้วก็หมดสัญญาอะไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
ปีนี้ก็เป็นอิสระอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ
คุณเดชอยากเสริมอะไรบ้างเมื่อกี้
ก็
อ่า
ครับ
เร็วๆนี้ก็จะมีผลงานเพลงค่ะ
จริงๆแล้วก็ อยากเชิญชวนครับมากกว่าครับพี่ๆศิษย์เก่าหรืออะไรเงี้ยครับ
เป็นแบบเป็นเพลงประกอบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ครับ
ชื่อเพลงว่า Under the Sun ค่ะจะปล่อยวันที่ยี่สิบสี่
ว่า ประชาคมธรรมศาสตร์ทุกคนครับ
ครับ
กุมภาพันธ์นี้ค่ะใช่
มาเชียร์ชุมนุมฟุตบอลธรรมศาสตร์ของเราด้วยครับแล้วก็
ก็ไป รับชมและรับฟังกันได้ค่ะ
อยากจะบอกว่าถ้ามาเชียร์ในครั้งนี้
มันเป็นเพลง feel ประมาณแบบไหน
พี่ๆหรือว่าประชาคมธรรมศาสตร์จะไม่ผิดหวังกับผลการแข่งขันแน่นอนครับ
เป็นเพลง ง่ายๆค่ะเป็นเพลงรักฟังสบายๆค่ะใช่
สุดยอดมากเลยครับ
ก็สามารถไปฟังกันได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีท่า
มีไหมฮะ
TikTok ให้เต้นตามกันด้วย ก็ไปติดตามกันได้ในช่องทางโซเชียลของน้ำหนึ่งได้เลย
หมดแล้วเนาะ โอเคครับและนี่ก็คือ ตัวแทนนะครับจากฝั่งนักกีฬาฟุตบอลนะครับ
โอเค ถ้างั้นฝากความคิดถึงแฟนๆแล้วก็ฝากผลงานนิดนึง
สานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ของเราในปี
โอเคค่ะก็
สองพันยี่สิบสี่ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานในปีนี้
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ได้ให้เกียรติเราในวันนี้นะครับได้ร่วมพูดคุยกันสนุกมากๆนะครับแล้วก็หวังว่า
ไม่ว่าจะเป็นงานร้องเพลงหรือว่างานแสดงต่างๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย